สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่หนึ่งนะครับการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์ คู่แข่งเดินก่อนนะครับ <coughs> ขึ้นมาส่งนี้ ขึ้นไป มานี่ พอดีคอนเซปต์การเดินวันนี้จะเดินย่อสั้นนะครับ พอดีวันนี้เป็นไลฟ์สดทางด้าน Facebook มานะครับ มีท่านผู้ชมท่านหนึ่งขอให้เดินย่อสั้นก็เลยเออ มันก็สนุกดีเหมือนกันนะ ขึ้นนี่ครับ ย่อสั้นไปกลับนะครับย่อสั้นไปกลับ แต่ไม่รู้ว่าจะชนะไหมรอดูอีกทีหนึ่ง ย่อสั้นทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งเดินก่อนและเดินหลังมาดูกัน คู่แข่งมาแล้วคู่แข่งเดินปุ้มนะครับ อืม ถ้าไปนี้เป็นจระเข้ฟาดหาง ลองไปนี่ดู อีกปุ่มทรงแปลกๆนะครับ รูปนี้ไป <coughs> ว้าว สอดรับการกิน กินคนละตัวไป ขึ้นไปครับ มานี่ ขึ้นนี่ ดันสูงดันสูง ขึ้นนี่ ยี่สิบสิบหกแน่ๆเลย เพราะมันเป็นช่องมาอยู่ มาแล้ว ดักหน้า <coughs> ขึ้นมานี่ เอาละครับใครจะหมดตัวเดินก่อน เหมือนกับคู่แข่งกำลังจะหมดตัวเดิน หมดแล้ว เขาจะมาต่อเดี๋ยวทีนี้ ต่อเพื่อเข้าฮอต อ๋อเขารู้ว่าเราจะ กินซ้ำที่สองเขาก็เลย มาดักกินตัวนี้งั้นเราลงฮอตเขากินฟรีอีกหนึ่ง โอ้ฉลาดมากกินฟรีหนึ่ง อ้าวปล่อยให้กินอีก คนนี้เล่นไม่ค่อยหวงเบี้ยเว้ย <laughs> เล่นไม่ค่อยหวงเบี้ยครับ เล่นไม่ค่อยหวงเบี้ยเลย รอจังหวะแถวนี้ก่อน เพราะเขาก็ยังเข้าฮอตไม่ได้สักตัว ไม่เข้าเพราะว่าเข้าไม่ได้ จับแถวนี้ก่อน เอาละครับเข้าแล้วงานนี้ กินมาแล้วก็ต่อฮอต ต่อฮอตเลยนั่นแหละครับเสร็จแล้วเราก็ฆ่าฮอตจังหวะพอดี เราชนะไป <coughs> คราวนี้เราเดินก่อนบ้าง เราก็ย่อสั้นเหมือนเดิมนะครับ ย่อสั้นเหมือนเดิม ขึ้นทรงนี้ ขึ้นทรงนี้ ไปนี่ ย่อสั้นเจอปุ้ม ไป ไปครับ ขึ้นไป อืมต่อแล้วงานนี้ สวน สวนสวนสวน ไปนี่ หลบ เข้าฮอต เข้าฮอต มานี่ ขึ้นไป เข้าไม่ได้นะครับ เข้าโดนเลย น้องหมาอย่าเพิ่งอาละวาดนะ <laughs> มันกำลังเงียบๆอยู่นะครับอย่าเพิ่งไปทำอะไรมัน <laughs> อืม หนีออกมานี่ เขาก็ยังเข้าฮอตไม่ได้ เอาละครับไม่เข้า มานี่ ไม่เข้า ไปแล้ว เอาละครับเอามาบังฮอตตัวเองแล้วก็มาเข้าฮอตนะครับ พูดง่ายๆว่าเอามาบัง เพื่อให้ตัวเองเข้าฮอตได้นะครับ ขึ้นนี่ ไปแล้วเข้าฮอต ตอนนี้ปัญหาคือฮอตเขายังออกไม่ได้นะครับ อันนี้คือปัญหาฝั่งของเขานะ แต่ของเราไม่มีปัญหาแล้วครับตอนนี้ ของเรารอที่จะชนะอย่างเดียวแล้ว รอดูท่าทีอยู่ตอนนี้ ฝนตกใหม่ๆนะครับ เสียงเขียดร้องระงมเลย <laughs> อืม เอาแล้วครับ ค่อยๆซ้อน หมากขึ้นมา อ่า มานี่ ทำไงจะพิชิตได้ตอนเนี้ย คือมันก็จะ ก็แก๊กก็แก๊กอยู่บริเวณเนี้ย ถอยหน้าถอยหลังอยู่ ลงนี่ <coughs> นั่นแหละครับ เขาก็จะอาศัยว่า ลูกนี้เป็นลูกเสมอไปเลย มานี่ หาวิธีก่อน ไล่กิน อ่า บีบมันเข้าไป หันไปบังฮอตตัวเองเลย ไม่หนีโดนกินนะงานนี้ คิดหนักแล้วครับ ตอนนี้คู่แข่ง โดนบี้ โดนบีบ เกม เดินให้กินตัวนี้ เราใช้ฮอตกินเลย มานี่ ให้กินนี่ อ้าว กากบาทแดงออกเฉยเลย ท่านผู้ชม เน็ตหลุดตอนนี้เลย <laughs> เน็ตหลุดแล้วครับ เล่นตั้งนาน เน็ตมาหลุดอะไรตอนนี้ โอเคไม่เป็นไรสัญญาณเน็ตไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ขออภัยท่านผู้ชมนะครับ ครับ คู่ที่สอง ไป เอา ดูสิว่าจะเดินย่อสั้น <laughs> ไปแล้วผม สมองไปแล้ว ขึ้นไปแล้วถึงนึกได้นะครับเอาย่ออยู่ดีเอาย่อแล้วแหละย่อแล้วย่อแล้ว ย่อแล้ว <laughs> โทษที ลืมไปเฉยๆนะครับว่าตัวเอง มีคอนเซปต์การเดิน เซ็งเลย ไป ก็ถือว่าย่อแหละ <laughs> เพราะว่าโดนตัดข้างก่อนก็เลยกลายเป็นย่อนะครับ ถือว่าย่อไป ย่อโดนย่อเพราะโดนบังคับย่อ โผล่หัวขึ้นไปเขาตัดข้างเลย เดี๋ยวจะไม่ลืม จำไว้จำไว้จะได้ไม่ลืมนะครับว่าเรามีคอนเซปต์การเดินวันนี้ มานี่ เสียบกิน ต่อออกมา ไปนี่ เรียบร้อยครับผมเตรียมแผนไว้แล้ว <laughs> โดนผมทิ้งร่มนะครับนี่นะครับเรียกลูกหลอกครับ ลูกหลอกลูกหลอก เรียบร้อยครับชนะแล้วเรา ต่อเลยถึงเขาเดิน หกไปเก้าก็ช่างเราก็ไปสิบห้าไปสิบเหมือนเดิมนะครับ ชนะอยู่ดีนะครับเกมนี้ อย่าลืมนะครับลูกเล่นตัวนี้เอาไปใช้ได้นะครับไม่ห้ามไม่ห้าม ก็เรียกหลอกหลอกให้เข้าทางเรา หลอกทิ้งล่ม มา ย่อสั้นไม่ลืมนะครับไม่ลืมแล้วทีนี้ เมื่อกี้นี่ลืมจริงๆนะครับ ขึ้นมาตรฐานเฉยเลยนะครับ <laughs> จนไปโดนตัดถึงนึกพึ่งนึกได้แบบโอ้ยตัวเอง มีคอนเซปต์การเดินนี่หว่าวันนี้ขึ้นนี่ไม่ได้นะโดนต่อสอง ยี่สิบ สิบหกทันทีนะครับ เอาละทีนี้ อืม เดินผิดนะเนี่ย เข้ารูปแพ้นะครับเนี่ย เอามาจะแก้ดู จริงๆเข้ารูปแพ้นะ สามเอ็ดยี่สิบหกนี่ผมแพ้เลยนะเนี่ย ถ้าคู่แข่งรู้นะ คอยดูก่อนนะครับ อ้าวไม่เดินสามเอ็ดยี่สิบหก เดินสามสิบยี่สิบหกก็ไปเลยครับไม่สนแหละงานนี้ จริงๆผมเดินเข้ารูปแพ้นะรูปเนี้ย ต่อสอง ไปนี่ กินสอง อุด เดินให้กินนี่ จะกินฟรีอีกหนึ่งตัว หนี หนีก็เข้าฮอต เข้ากิน หนี จับนี่ มาครับ จับเลยหมายเลขสามอ๋อไม่จับหมายเลขสามนะครับ เหมือนรู้เหมือนรู้ อ๋อก็แพ้อยู่ดีครับ นี่นะครับ กินไป กินไป โอ้กินยากเว้ยเฮ้ย <laughs> กินแล้วแพ้ก็เลยกินยากหน่อยนะครับเป็นเรื่องปกติแหละ ถ้าลองกินให้กินแล้วชนะคงกินจะ คงจะกินคล่องกว่านี้นะครับ ไป ไม่เดินนะเฉยๆนี่แหละครับ <laughs> ไม่รู้พิจารณาอะไรนะมันก็ไม่มีตาที่จะไปแล้วแหละ <laughs> ไม่รู้ว่าพิจารณาอะไรอยู่ เรียกว่าเป็นเทคนิคจิตวิทยานะครับทำให้เราอารมณ์เสียพวกนี้ เออนั่นแหละ มาครับคู่ที่สาม คู่ที่สาม ย่อนะครับไม่ลืมไม่ลืม ไม่ลืม ขึ้นไปก่อน ขึ้นไปนี่ สิบห้าสิบเก้านี่แพ้หรือชนะวะ สิบห้าสิบเก้านี่แพ้เนาะ ต้องเดินเจ็ดมาสิบ เหมือนเข้าแต้มแพ้เลยนะครับตอนนี้ มานี่ ต่อไป ตัวนี้ก็น่าจะต่อทรงนี้ได้นะ เข้าแต้มนิยม เข้าแต้มนิยมใช่ใช่ ไปซ้ำรูปกับ อีปุ้ม ตัวเดินผิดพบกับ สามเหลี่ยมเอ้ยพบกับสามตัวเหลี่ยมนะครับไปซ้ำรูปกัน เข้าแต้มเดียวกันเฉยเลย ต่อตัวนี้นะครับอ่านานๆทีจะเห็นเคสนี้นะ เคสที่ต่อนะครับเคสเนี้ย แพ้นะครับ ไม่ใช่ชนะนะ ปกติเขาจะเดินมาทางหมายเลขสิบนะ ทีนี้ต่อเป็นเคสที่ต่อนะครับสมมุติว่าต่อจะเป็นอะไรจะได้รู้นะครับวันนี้ แพ้นะครับต่อก็แพ้เดินเลยมาก็แพ้เหมือนกัน แต่เคสที่ว่าต่อมักจะไม่ค่อยเห็นคนเดินเท่าไหร่ เอาละครับทีนี้ เราก็จะเดิน ส่งนี้นะครับเดินให้กิน สามารถเป็น เคสนี้สามารถเป็น เทคนิคปลายกระดานอีก อี พี หนึ่งได้เลยนะครับ เป็นกรณีที่ต่อ นะครับ ตัวนี้ เขาเริ่มรู้ตัวครับ <laughs> ส่งสติกเกอร์มา โอ้ยเวลาจะหมดท่านเอ๋ยทำไมไม่เดินสักตัวหนึ่ง เออนั่นแหละเดินตัวไหนก็ได้ที่ไม่โดนกิน ผมย้ำอยู่เสมอนะครับอย่าพยายามปล่อยให้เวลาหมดนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปเสียเวลาคิดตัวที่ดีที่สุด เพราะมันไม่ค่อยดีหรอกมันเสียเปรียบแล้วนะครับเอาเวลาให้รอดก่อน เอาเวลาให้รอดก่อนอย่าเพิ่งไปคิดตัวที่ดีที่สุด เพราะเพราะขณะที่คุณไปคิดน่ะมันจะหมดเวลานะครับ เดินตัวที่ไม่ไม่ถูกกินก่อน <laughs> นะครับอันนี้ก็ไปชนะนะครับ ไป เทคนิคเล็กๆน้อยๆครับ เทคนิคปลายกระดานได้เลยนะครับเป็นอีก อี พี หนึ่งได้เลยเรียบร้อยครับชนะ <coughs> มาครับ เอาเห็นไหมล่ะ โอ้ยตาย ว่าจะย่อนะนี่ <laughs> ผมเนาะ บรรยายซะลืมเลย โอ้ ด้วยความเคยชินนะครับด้วยความเคยชินไม่ค่อยเดินย่อนะครับ ต้องขออภัยจริงๆด้วยความเคยชินไม่ค่อยเดินย่อนะครับผมไม่ค่อยเดินย่อ เป็นซะอย่างนี้นะทีนี้เอาไปเอาเข้าไป ขออภัยทีมงานอย่างมากเลยนะครับ เสมอได้ไหมน้องตัวนี้ ไป อุตส่าห์ว่าบอกว่าจะไม่ลืมไม่ลืมอยู่นะ ก็ลืมจนได้นะครับ แต่เดินหลังนะไม่ลืมนะแต่เดินก่อนมักที่จะลืมนะครับเพราะว่าเดินก่อนนิสัยของผมนี่ผมชอบเดินสูง โดยส่วนตัวชอบเดินขึ้นสูง ไม่ค่อยเดินย่อนะครับ ก็เลยติดเป็นนิสัย น่าจะเสมอเลยรูปนี้ เสมอกันครับคู่แข่งก็น่าจะเดินมาเข้าฮอตเรื่อยๆ จะบอกว่าสุดยอดนะนั้น เรียบร้อยเสมอ